วันนี้ อายุธพาเพลินเข้าครัวเองเลยนะครับ วันนี้ ไปทุ่งนามาเมื่อเช้านี้ได้ปลาไหลมาหนึ่งตัวครับ อันนี้แปรสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปลาไหล สุดยอดของปลาคือปลาไหล
ใหม่
เราก็ตำเตรียมเครื่องแกงก็จะมี พริกแห้ง กระเทียม หอม ตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับตำให้ละเอียด พอดีไม่ได้ไปซื้อเครื่องแกงกลัวไม่อร่อยเลยทำเองครับ ภรรยาเตรียมไว้ให้ไปตำได้ ผัก แบบยี่หร่า ของคุณยุทธก็จะใส่กะเพราหน่อยนะครับใบกะเพราด้วยยี่หร่ากะเพราแล้วก็ ถ้าภาษาไทยก็ว่ามะเขือพวงถ้าภาษาบ้านผมเรียกบักแข่ง ใส่บักแข่งน้ำเด้อดีแซ่บ เตรียมของให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งเตา
ไฟอ่อนกว่านี้หน่อยไฟอ่อนกว่านี้หน่อย
ไฟอ่อนๆครับ ไฟอ่อนๆครับไม่ถูกไม่ไม่ไม่ถูกจับครับไฟอ่อนๆเนี่ย ถ้ากินเด็กอ่อนอาจจะถูกจับ ถูกจับได้
โอ้ยน้ำมันเยอะจัง
ปลาปลาเราเยอะครับปลามันต้องมันจะติดกระทะ นะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จนะครับจะให้ให้ดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ฝากซับตะตะไคร้ด้วยนะครับ
<laughs> เอาลงได้แล้วนะคะ
โอเคครับโอเคโอเค นี่นะ
ไม่ใช่
เอา
ตรงนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ
อืมนี่ก่อนแป๊บนึง
เอาอันไหนก่อน ไม่รู้นะ เกียร์
ประมาณนี้ เนื้อจะเด้งขึ้นมานะครับเนื้อจะเด้งเพราะมันสดสด เนื้อเด้งเลยนะครับคอคำเลย เดี๋ยวค่อยดูตอนจบนะครับแค่นี้ก่อน <laughs> ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมไม่ได้ตัดต่อนะเพราะเราเรามือสมัครเล่น